อ้าวแซวซะแซวซะคือเก่าพี่น้องสวัสดีครับผม คนมากคนน้อยก็แซวซะคือเก่า อ่าคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับบัตร สองพัน พี่น้องบัตร สองพัน อยู่กับทีมงานผู้ใหญ่เบิ้มครับซุ่มยุ่ม อ่าวันนี้อยู่ที่ณัฐชาวิลเลจ ที่พักรัตนบุรีนะครับผม อ่า ระหว่างรอสักครู่นะครับระหว่างรอสักครู่ก็เดี๋ยวแพนๆให้ดูครับ นี่ครับ เป็นที่พักนะครับเป็นรีสอร์ทเนี่ย บางท่านก็อาจจะเห็นที่ผมลงคลิปสั้นๆก่อนหน้านี้นะครับ บรรยากาศน่ามาพักผ่อนมากพี่น้อง อ่ะ เหลืออยู่ตรงนั้นอีกคนนึงแล้วก็รอสัญญาณกันเลยครับ <laughs> คนรีบต้องนับก่อน <laughs> เออ เอาละครับเออเออเออคือเก่ามันเป็นรหัสพิเศษอย่างหนึ่งครับของเซียนแหครับ เป็นการกระตุ้นกระตุ้นต่อม ต่อมอยาก อ่าคนเดียวคนเดียวจะพร้อมแล้วจะนะจะ กำลังจะยังไม่พร้อม <laughs> เอาพร้อมแล้ว จวดเออมานะครับ จะซูมยูมไม่ซูมยูมเดี๋ยวรู้ครับ เอาพี่น้องดูครับโอ้ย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 เอาแล้วครับ น้ำเป็นคลื่นๆอยู่ครับน้ำเป็นคลื่นๆอยู่ครับ น้ำเป็นคลื่นอยู่ครับ ตรงไหนจะซูมยูมที่สุดดูดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ดพี่น้องบาด โอ้โห โอ้โหดูเม็ดครับ เอามา ฟันธงไปที่สองสองผืนนี้ครับมา มันลูกมะพร้าวหรือปลาครับที่เม็ดเม็ดนั่นนะครับ โอ้พี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้วครับมา โอ้ยคลิปก่อนเราดูปลาใหญ่คลิปนี้เรามาดูปลาเล็กบ้างครับ มามามาเอาใกล้กล้องเอาใกล้กล้องเอาใกล้ใกล้ใกล้นี่แหละเออซุ่มยุ่มเออซุ่มยุ่ม <laughs> ปาดมามามาพี่น้องใต้ต้นมะพร้าวอ่ะใต้ต้นมะพร้าวโอ้โห ปลาใหญ่มาแล้วครับไอ้ยา <laughs> ตัวยาวเฟื้อยเลยครับเออซุ่มยุ่มนู่น <laughs> เออเอาดูครับโยนขึ้นฝั่งแล้วครับ เอามามามาดูดูพี่น้องดู เออโอ้ซุ่มยุ่มเออ เอาดูตรงใกล้ใกล้ศาลาตรงนี้ครับ ใกล้ศาลาครับยูไม่ยูมครับ ยูไม่ยูม เอา เอาดูครับดูครับยูไม่ยูม รอลุ้นครับรอลุ้นครับรอลุ้นครับโอ้น่าจะหนักอยู่ครับ เอาพี่น้องฮะดูตรงนี้ก่อนครับปา ติดอะไรติดอะไรหรือเปล่าโอ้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 เอาละครับโอ้ โอ้ เออ เอาตอนนี้ขึ้นแล้วครับพอได้อยู่ครับเออ เอาปลดปลากันก่อนพี่น้อง เออเห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย <laughs> ซุมยูมครับซุมยูมพี่น้อง เออ คนอะไรชอบ ชอบแต่อะไรเยอะๆ <laughs> อ่า ลุ้นลุ้นกันไปเรื่อยๆครับลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
เอาพี่น้องมีแหสองเกิดขึ้นแล้วนู่นฝั่งนู้น
เดี๋ยวผมนั่งอยู่ใกล้ๆตรงคนถ่ายตรงนี้แหละจะได้มีเพื่อนครับ
ไม่มีเพื่อนเหงาอ่ะ
เดินถ่ายคนเดียวมันเหงา
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงเออ
ว่าจะหาคนถ่ายด้วยสักสี่ห้าคนอยู่
หายไม่เหมือนเมื่อวานเลย
อย่า ดูครับใจปลา
เออแหสองลงแล้วครับผมเสื้อเหลือง
อ่าพี่น้องนู่นครับ ทีมงานวานอะไรนะทีมงานเหวานเขียดนะครับมาไกลมากครับวันนี้ มาไกลครับมาจากพระโคนชัยนะครับผมโอ
ซื้อได้ที่ไหนโน่นนี่แหวานเขียด
้ มาถึงรัตนบุรีเลยครับ
เอากดดันผู้ใหญ่ยาวหน่อย
เนี่ยผู้ใหญ่ยาวครับมือปลดระดับแชมป์ของประเทศไทยเลยนะครับปลดไวมากครับ พูดกดดันเฉยๆครับ <laughs> พูดกดดันเฉยๆครับ
ยังว่า
เอามาดูตรงนี้บ้างครับ ใครได้ลูกมะพร้าวเยอะสงสัยจะได้รางวัลหรือเปล่า มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับโอ้ซุมยูมแน่นอน แค่ชื่อทีมเราก็รู้แล้วครับซุมยูม <laughs> ดูครับมามาบึดจะบึดบึดจะบึดบึดจะบึดโอ้โหหนักจริงครับดูจากสีหน้าก็รู้ครับบืดบืด มาแล้วครับโอ้ หนักปลาดุกโอ้ <laughs> เออเห็นไหมเขาโจงแต่ปลาดุกเลยเออ อ้าวตัวละห้าร้อยเนาะ <laughs> โอ้เออ มามาพี่น้อง นู่นครับเจ้าของฉายาซุ่มยูมนะครับลงมือเองนะครับวันนี้ มามายูมไม่ยูม ยูมไม่ยูม เอาแล้วครับแพเอียงเลยครับแพเอียงเลยครับหนักจริงครับหนักจริงครับโอ้โอ้ โอ้สวย <laughs> ซุ่มยูมโอ้นั่นแหละหนักไอ้นั่นแหละเออ อ๋อนี่ครับมันหนักจริงนะ <laughs> ซุ่มยูม <laughs> ดูทางนี้ครับนี่มันต้องทางนี้เออทางนี้ของจริงเออเมื่อกี้ของปลอม <laughs> โอ้ โอ้มันเกินปุยมุ้ย โอ้ เออ เออพี่น้องเอาเอา ดูครับปาด
ปลานินปลานิน
แหหรือมอง แหหรือมอง
ปลานิน
หาตาจะไปเจอ โอ้
อันน่ะเอาจอบมันมัดเลยกับหลักนั่นเออเอาจอบมัดกับหลักนั่น
เอาเอาปวดผู้เดียวครับเออ อ่ะนี่ครับเต็มคาราเบลพี่น้อง
เออ จับไว้จับมา
อ้าวดูทางนู้นครับซุมยูมครับ
เออ เออ
เสื้อเขียวเสื้อเขียวรอบนี้น่าจะซุมยูมอีกครับดูไปแล้วครับพี่น้องบืด
สองเทื่อสามเทื่อตัวกระจบแล้วนั่นพอแล้วสามเทื่อ
เอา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  มามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับหนัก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 โอ้โอ้เต็มคาราเบลโอ้โห เอาปลานิลล้วนครับปลานิลล้วน
โอ้ที่เงาน่ะปด
ทางนี้แหละครับปลามันปลาชอบอยู่ใกล้กล้องตรงนี้แหละ
สวยเลย
จวดเนี่
เออขันมาตาผีแน่จักหน่อยของมันไข่ป้ามันผี
ย
ดิ
มาดูเม็ดดูเม็ดน้องโอ้โหมาเท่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  แน่นเลยครับแบบนี้แน่น เอาเกาะไม้หรือเปล่าครับ
ขอใหม่อีกแล้ว ว่าย
เกาะทางมะพร้าว
แม่นบ่ล่ะ จบเลยคือ
นะ
ขันมันจังมันยุงยังยังยังอยู่หันเลย
เออว่าเธอเดียวจบเลย แน่นเต็มคาราเบล กดไม้แล้วครับมันติดไม้พี่น้อง อ่าบัวาน่าจะเข้าเยอะอยู่นะ
ซึ่งหอยาซึ่งตัง
น่าจะเข้าเยอะอยู่นะดูเม็ดดูเม็ดโอ้ยโอ้ยเอ้า บึ๊บ บึ๊บ เฮ้มีนักร้องมาวานเหด้วยครับ อ๋อพี่น้องซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม บับบับบับโอ้โอ้โอ้
บิดบิดเนี่ยแม่ลูกตัวมาว่าเออตุ้มตุ้ม
โอ้เอา เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ ซุ่มยุ่มครับซุ่มยุ่มโอ้
มันยังว่าตามะพร้าว
โอ้ โหบ่อนี้ครับบ่อนี้หวานปลาได้เป็นทลายเลยครับอ๋อ
มาใหม่สมพ่อเดี๋ยวโอ้ย
พบกับปลาสายพันธุ์ใหม่นะครับ ปลานิลหนึ่งทลาย เป็นรังครับเป็นรัง ทลายมะพร้าวเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้เห็นหางน้ำบุ้นมือนะ เราฟังเราฟังมาตรงนี้นี่ เอ้ยเอ้ยครับบ่าวแพะครับบ่าวแพะ เราลุ้นครับพี่น้อง สุ่มยุ่มไหมครับสุ่มยุ่ม อ๋อ เดินในรอบบ่อไปเลยครับ มา ไม่มีเม็ดเลยครับไม่มีเม็ดเลยครับ เอาเม็ดมาแล้วครับเม็ดมาแล้วครับพี่น้อง
บ่มีซื้อบ่ได้ดอกบ่บอกมันไปเลย
เม็ดบึ้มบึ้มเม็ดบึ้มบึ้ม เอา
สุมโยมครับสุมโยม
ซูมยูมครับซูมยูม มันเป็นต้นตำรับเลยนะครับ
ต้นตำรับความอะไรความที่
<laughs> เออ เอาละครับวันนี้ยังไงก็ได้ครับผมผมผมเห็นติดแล้วเนี่ย เอาละครับเอาละครับ สอยญาติอยู่ข้างหลังครับเออซุมยูมนี่ซุมยูม ใครๆเขาก็ซุมยูมกัน <laughs> เออ นี่เนอะพี่น้องต้นตำรับเลยนะครับท่านใดที่เคยถามผมสงสัยถามนี่ซุมยูมมาจากคนคนนี้แหละ <laughs> คาถาบังตาก็มาครับ เดี๋ยวต่อไปจะทำคาถาบังกล้อง ถ่ายยังไงก็ไม่เห็น <laughs> โอ้ดูทางดูก็เทใส่กระชังโอ้โหเต็มเลยครับดู
ประมาณสี่โมงเย็นจะเสร็จแล้ว
<laughs>
ในคนเขามีคาถาบังตาแล้ว
อ่าดูเจ้าทางนู้นครับ สงสัยจะซูมยูมอีกแล้วครับ มาพี่น้องดูครับดูครับ คอยดูเด้อรวบแล้วครับรวบแล้วครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวมาดึงเข้าไปดึงเข้าไป ดึงเข้าไปดึงเข้าไปโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ไปน้องไปแล้วครับต้องดึงมือกันต้องดึงมือกันโอ้ ปาด นี่ครับปกติเราเคยเห็นแต่เข็นครกขึ้นเขาครับอันนี้ครับเข็นแหกับปลาขึ้นเขาครับ <laughs> เต็มอ่ะมันอยู่ตรงไอ้ที่ปั่นน้ำครับตีน้ำ ยาฮ่าโอ้ยพี่น้อง ปาด โอ้โอ้โอ้ยังยังยังไม่ได้ถ่าย <laughs> แกรู้ผมแกรู้ผมเออกะว่าจะหลอกให้เมื่อยมือซะหน่อยเมื่อกี้น่ะ เออเห็นปลามันท้องใหญ่ เออ เอาละครับเป็นปลาดุกยักษ์ครับ ปลาใหญ่ตัวนี้เอาไปฝากใคร <laughs> อ๋อผมไม่พูดพูดเผื่อมี <laughs> แซวแซวเล่นเฉยๆพี่เดียวเออคน บ้านเดียวกันครับทางปราสาททางปราสาท ดุกดุกยักษ์ครับ เออทมแล่เนาะ จะนับ เออ เออ ว้า เฮ้ย จวดนี
บวชให่ม่ไหมเนาะ
อ้าวรอลุ้นกันพี่น้องเห็นบอลพอดีเลยครับเมื่อกี้เนี่ย ว้า เป็นไงครับตึกตักไหมครับตึกตักไหมครับ เม็ดอยู่ครับเม็ดอยู่ครับ เม็ดอยู่ครับรู้สึกเหมือนจะตึงมืออยู่ครับ สังเกตที่เอ็นข้อมือนะครับ ฮึบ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 เออเออเออ
โอ้มันหายไปเลย
ซุมยูมครับทั้งปลาทั้งไม้ครับ <laughs> โอ้พี่น้องเอาอีกแล้วครับทางนู้นเอาอีกแล้ว เอาเอาขึ้นไปครับตุลักทุเลอยู่ครับตุลักทุเลครับ เออ ไปแล้วครับ เออเออเต็มคาราเบลครับชาที่สี่แล้วมั้งครับนะ พี่น้องดูครับดูหลังศาลาตรงนั้นครับ เห็นเม็ดเม็ดเห็นเม็ดเม็ดอยู่ครับบึ๊บบึ๊บมาไหมมาไหม อ้าวพอได้ครับพอได้ อ่าพี่น้อง เดินผ่านมาเมื่อกี้เองครับ ซุ่มยุมเลยครับ เออยังเต็มเพลาอยู่ครับยังเต็มเพลาอยู่ พี่น้องเห็นเม็ดแล้วนั่งแช่เลยครับเห็นเม็ดแล้วนั่งแช่ มันปลาหรือมันอะไรครับ มันปลาหรือทางมะพร้าวครับมันเม็ดเม็ดแล้วแช่เนี่ย ฮึบฮึบมาแล้วครับมาแล้วครับมีสายใหญ่มาหรือเปล่า โอ้ไม่มีครับมีแต่นิลครับ เอาเดินกลับมาครบหนึ่งรอบแล้วพี่น้อง นี่ครับในกระชังก็เยอะอยู่ครับ วันนี้เขาหว่านสองบ่อนะครับ หว่านสองบ่อครับแต่ว่า ผมพามาดูแค่บ่อเดียวครับ ดูไม่นานพี่น้อง ครับพอดีติดธุระนะครับ เนื่องจากบ่อนี้เป็นบ่อที่ เลื่อนนะครับ เลื่อนเป็นบ่อด่วนนะครับ ธรรมดากำหนดการจะลงอีกสองสามวันข้างหน้าครับ เนื่องจากปลามันมีน็อกน้ำครับก็เลยเลื่อน เลื่อนมาก็เลย ต้องขยับเวลาหมดครับ จะมีบ่ออีกลูกนึงครับน่าจะอยู่ด้านหลังฝั่งนู้นครับ แต่ว่า ผมก็มาเก็บบรรยากาศให้ น้อยนึงพี่น้องไม่ได้นานครับ ก็ปลาเยอะอยู่ครับเป็นปลานิลนะครับปลานิล ก็จะเป็นไซส์ประมาณสี่ตัวห้าตัวโลครับ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงพี่น้องน้ำก็ลึกอยู่ครับท่วมหัวอยู่ เห็นเม็ดเม็ดขึ้นอยู่ครับ ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้องไปดูว่าบ่อเดียวนะครับคร่าวๆเก็บบรรยากาศให้ครับ ก็อยู่ที่ นัทชานะครับวิลเลจ นะครับที่พักรัตนบุรีอ่าชื่ออย่างนี้แหละครับ อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีนะครับ อยู่ที่ สุรินทร์นะพี่น้องก่อนกลับเดี๋ยวพาเดินชมนิดนึงครับ เดินชมช่วงท้ายนะครับ นู่นนะครับ นี่ เผื่อท่านใดครับอยากมาพักผ่อนพี่น้อง นี่ครับ อันนี้โซนห้องพักนะครับโซนห้องพัก โซนห้องพัก อันนี้ก็จะเป็นโซน อาหารครับ โซนอาหาร นี่พี่น้องบรรยากาศแบบบ้านทุ่งครับบ้านทุ่ง เห็นไหมครับข้างๆเป็นทุ่งนาไปเลยครับเป็นคลองส่งน้ำ นี่พี่น้อง นี่โซนอาหารโซนกาแฟครับแล้วก็โซนเดินเที่ยวพักผ่อนไปนู่นครับ ชมวิวชมวิว อ่าคลิปนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละครับผมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ